สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพามาเที่ยวชมสวนพริกกันค่ะ มาชมค่ะ นี่ค่ะ เป็นสวนพริก ที่ว่าเคยพามาชมครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นสวนพริกของพี่ชายที่ว่าปลูกพริกกับมะเขือนะคะ เนี่ยค่ะ พริกเริ่มออกแล้วนะคะ สวนนี้ก็เป็นสวนที่สองค่ะ ของพี่ชายที่ปลูกไว้ สวนแรกเขาจะปลูกถี่มากเลยค่ะตอนนี้ต้นติดกันเก็บยากมากเลยค่ะ แปลงนี้เขาก็เลยปลูกห่าง เนี่ยค่ะ ห่างแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนถ้าจะปลูกพริกนะคะ ให้ปลูกห่างระยะห่างไว้ค่ะ เวลาเก็บก็จะได้เก็บง่าย รดน้ำก็รดง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ทำร่องให้กว้างๆหน่อย เวลาเราเดินรดน้ำก็จะสะดวกนะคะ พริกตอนนี้เริ่มโตมากแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ออกลูกแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บนะคะ สวนนี้ เนี่ยค่ะ จะปลูกห่างกัน เพราะว่าเวลาเก็บเราได้เก็บง่าย แล้วก็ดูแลง่าย ทำหญ้าง่ายด้วยค่ะ เนื้อที่สองงานนะคะ ตรงนี้ นี่เป็นใบกะเพราค่ะ ออกดอกแก่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ เนื้อที่สองงานก็แบ่งปลูกมะเขือด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือก็ปลูกห่างค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บง่ายแล้วก็รดน้ำง่าย แล้วก็ทำหญ้าให้ง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเริ่มงามแล้วค่ะ มางวดที่แล้วต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ออกดอกแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาดูตอนเขาเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาไปขึ้นน้ำอ้อยค่ะ ไร่นี้เขาก็เลยปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมอะค่ะ วันนี้ค่ะ เจ้าของไร่ก็เลยไม่อยู่ เนี่ยค่ะ มะเขือ เริ่มงามนะคะ นี่ก็เป็นพริกหนุ่มค่ะ ออกลูกแล้วค่ะ พริกหนุ่มต้นเขาก็จะโตนะคะ ปลูกห่างร่องห่างมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ พริกก็ เป็นพืชที่เก็บนานเหมือนกันนะคะ ระยะการเก็บก็ อยู่ได้นานค่ะ ก็เป็นพืชที่น่าปลูกเหมือนกันนะคะ ราคาก็อยู่ระดับกลางๆอะค่ะ มีขึ้นมีลงแต่ก็ยังมีราคาอยู่บ้างนะคะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกจินดาส่วนมากนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมไร่อ้อยข้างๆเนี่ยค่ะไร่อ้อยพี่ชายค่ะ นะคะแต่ก็ ไร่อ้อยนี่เขาใช้รถปลูกนะคะ เวลาเดินก็ง่ายแล้วก็ขึ้นน้ำง่ายด้วยค่ะร่องจะห่างแบบนี้ค่ะ ร่องหนึ่งก็จะปลูกสองแถวนะคะในร่องหนึ่งนะคะ ปลูกยาวไปสุดนู้นเลยค่ะ ขึ้นน้ำง่ายแล้วก็ดูแลง่ายถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ